สองครับ
เปรี้ยวกับหน้านะคะเรามาดูกัน สดๆเลยนะคะว่า
วันนี้มารีวิวอะไรครับ
มีเครื่องอะไรบ้าง กุ้งแห้งตัวใหญ่มาก มีถั่วลิสงต้มแล้วก็มีแปะก๊วย ไข่นกกระทามีหมูกระจก มีหัวไชโป๊ แล้วก็อ่ามีหมูตุ๋นใช่ กระจก มี อะไรเห็ดหอมเห็ดหอม ถั่วงอก
เส้นเล็กเส้นใหญ่
อันนี้เส้นใหญ่ แต่ก็มีให้เลือกมีเส้นเล็กด้วยนะคะมีเต้าหู้ ครบหรือยังเนาะพูดไม่หมดมีกระเทียมเจียวกระเทียมเจียวคือเจียวเองด้วย หอมอะหอมเหมือนแบบตุ๋นยาจีนอะไรเงี้ยแต่กินไปแล้วอะ
วันนี้เราอยู่ที่ไหนครับ
ตอนนี้เราอยู่กันที่เพชรเกษมห้าสิบห้าทับสาม
ครับผม
ตลาดพรจิตอ่าพรจิตอยู่ริมถนนเพชรเกษมห้าสิบสามเลย
ชื่อแบรนด์ก๋วยเตี๋ยวหลอดอา
ก๋วยเตี๋ยวหลอดอาชิกนะคะ
มารีวิว
อ่าเราชิมน้ำก่อน น้ำก็เค็มๆหวานๆเค็มๆมันไม่หวานนำมากนะคะกลมกล่อมค่ะ ลองดูซิ เส้นเขาก็จะนึ่งนึ่งอยู่ เรื่อยๆนะคะเส้นก็จะร้อนๆนุ่มๆน้ำเขาก็จะต้มเดือดๆค่ะสำหรับ สายสายหมูเขาก็เอาหนังหมูอ่ะนะ เอาหนังหมูมาเลยอ่ะ อืม หวานหอมมัน ตกใจมาก ตกใจมากตรงหนังหมู
เครื่องคุ้นๆเครื่องเหมือนบะจ่าง
อืม อืม นวลนวลอ่ะละมุน ดีอ่ะมีมีเกี่ยวกับสุขภาพเนาะมีถั่ว มีแปะก๊วย ถั่วเขาก็นุ่มๆไม่เหม็นเขียว ธรรมดาจะไม่ชอบกินถั่ว ถั่วมันจะเหม็นเขียวนี่ไม่เหม็น แล้วก็ธรรมดาก็จะไม่กินถั่วงอก อืมฟังเสียง
ผมต้องเด็กไม่ไม่ไม่เด็ก
อืมฟังเสียงกรอบ ไม่เหม็นเขียวเทรวมๆแล้วก็ต้องกินรวมๆกันอ่ะในคำเดียวอร่อยมากกินแยกก็ดี กินแยกก็ดี อร่อยค่ะอร่อย ใครอยู่ใกล้ๆเพชรเกษม ห้าสิบห้าทับสามก็แวะกันมานะคะเดี๋ยวสองทุ่มตลาดก็จะปิดแล้วเป็นตลาดเย็นนะคะ เปิดตั้งแต่บ่ายสองโมงเย็น
ครับผม
สองโมงเย็นก็เปิดแล้ว ก็มารอดูกัน
เน้นย้ำอีกทีว่าชามที่สอง
อันนี้คือชามที่สองใช่แล้วค่ะใช่ใช่ถูกต้อง อร่อย อร่อยกินได้เรื่อยๆเลย โอเคขอบคุณค่ะจานนี้ห้าสิบบาท มีครบเครื่อง มีมังสวิรัติธรรมดาสี่สิบพิเศษห้าสิบทุกอย่าง ลองดูกันได้นะคะก๋วยเตี๋ยวห้าสิบอืม
แต่แล้วน่ารัก ราคา
โอเค